ช่วงติวทูคิดกับข่านอะคาเดมี่
ในวิดีโอนี้น้องๆจะได้รู้จักกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าแสงค่ะ สำหรับตัวพี่เองแล้วนะคะ แสงเป็นสิ่งที่ลึกลับ แล้วก็เป็นปริศนาค่ะ ในแง่หนึ่งแสงก็เป็นตัวกำหนดสิ่งที่เราเรียกกันว่าความเป็นจริงค่ะ เรามองเห็นและรับรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวได้จากการที่แสงสะท้อนกลับหรือเปลี่ยนวิถี หรือว่าหักเหจากวัตถุใดๆมาเข้าตาเราค่ะ เมื่อดวงตาของเรามองเห็นสิ่งต่างๆ ก็จะส่งสัญญาณไปยังสมอง ซึ่งจะสร้างแบบจำลองของสิ่งต่างๆที่เราเห็นอยู่รอบตัวขึ้นมาค่ะ แสงจึงเป็นตัวกำหนดความเป็นจริงที่อยู่รอบตัวเราค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าเราทำการทดลองกับแสง และสังเกตแสงอย่างลึกซึ้งแล้วจะพบว่าแสงมีสมบัติเฉพาะตัวที่เป็นปริศนาค่ะ จนทุกวันนี้มนุษย์เราก็ยังไม่เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าแสงอย่างสมบูรณ์สิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งก็คือ เมื่อดูลึกลงไปถึงระดับกลศาสตร์ควอนตัมนะคะ จะเห็นว่าแสงเป็นทั้งคลื่น และก็ยังเป็นอนุภาคด้วยค่ะ น้องๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่อ พี่เองก็รู้สึกขัดๆอยู่เหมือนกันค่ะ ตั้งแต่พี่เกิดมาสิ่งที่พี่รู้จัก ถ้าหากว่าไม่เป็นคลื่น เช่นคลื่นวิทยุนะคะ ก็จะเป็นคลื่น เช่นในมหาสมุทรนะคะ หรือว่าจะเป็นอนุภาค อย่างลูกบาสเกตบอล หรือว่าถ้วยกาแฟค่ะพี่ไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่มีพฤติกรรมเป็นทั้งคลื่นแล้วก็อนุภาคด้วยนะคะ จริงๆแล้วแสงจะมีพฤติกรรมเป็นอะไร ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการทดลอง แล้วก็การสังเกตพฤติกรรมของมันค่ะ บางทีแสงก็เป็นอนุภาค อย่างเช่นในการทดลองเรื่องปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกของไอน์สไตน์ค่ะ ซึ่งเราจะยังไม่ลงรายละเอียดในตอนนี้นะคะ ในการทดลองเรื่องปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก เรามองเห็นแสงเป็นขบวนอนุภาคที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วแสงค่ะเราเรียกอนุภาคเหล่านี้ว่าโฟตอนค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราสังเกตแสงด้วยวิธีการอื่นนะคะ เช่น ดูการหักเหของแสงเมื่อเดินทางผ่านปริซึม จะเห็นว่าแสงมีลักษณะคล้ายคลื่นค่ะ และมีสมบัติของคลื่นด้วย คือมีทั้งความถี่ และมีความยาวคลื่นค่ะ แสงก็เหมือนกับคลื่นอื่นๆนะคะ ความเร็วของมันจะเท่ากับความถี่คูณด้วยความยาวคลื่นค่ะ เอาละค่ะแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่ใจความเป็นอนุภาคของแสง และเลือกมองแต่สมบัติความเป็นคลื่นของมัน แต่แสงก็ยังเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจอยู่ดีนะคะ คลื่นเกือบทุกชนิดต้องเดินทางผ่านตัวกลางค่ะ อย่างเสียงก็ต้องเดินทางผ่านอากาศ หรือพูดอีกอย่างว่าคลื่นเสียงเดินทางผ่านอนุภาคอากาศ เมื่อเดินทางผ่านอากาศ อนุภาคอากาศบางอนุภาคจะถูกบีบอัด แล้วมันก็จะไปบีบอัดอนุภาคที่อยู่ติดกันอีกต่อหนึ่งค่ะอากาศบางจุดจึงมีแรงดันสูง ในขณะที่บางจุดก็มีแรงดันต่ำ เดี๋ยวพี่จะวาดรูปให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่แรงดันสูงแล้วก็แรงดันต่ำสลับกันไปเรื่อยๆค่ะขณะที่อนุภาคเกิดการชนกันและคลื่นนี้เคลื่อนที่ไปทางขวาถ้าเราวาดภาพเป็นกราฟออกมาจะเห็นว่าเส้นกราฟมีรูปร่างเหมือนคลื่นที่เคลื่อนที่ไปทางขวานะคะทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้หลักการการเดินทางของพลังงานผ่านตัวกลางค่ะแต่ว่าแสงไม่จำเป็นต้องเดินทางผ่านตัวกลางนะคะ แสงจะเดินทางได้เร็วที่สุดเมื่อมันเคลื่อนที่ผ่านสูญญากาศค่ะแสงมีความเร็วในการเดินทางมหาศาลเกินกว่าที่เราจะสามารถจินตนาการได้ความเร็วของแสงเท่ากับ สาม คูณด้วย สิบ ยกกำลัง แปด เมตรต่อวินาทีค่ะหรือเท่ากับ สามร้อย ล้านเมตรต่อวินาที ถ้าจะเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะแสงเดินทางรอบโลกหนึ่งรอบใช้เวลาไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนเจ็ดวินาทีนั่นก็คือแสงจะเดินทางรอบโลกได้เจ็ดรอบเศษๆในหนึ่งวินาทีเร็วมากเลยใช่ไหมล่ะคะ นอกจากจะเดินทางเร็วมากแล้วแสงยังเป็นองค์ประกอบพื้นฐานอย่างหนึ่งของเอกภพด้วยนะคะความเร็วแสงนอกจากจะเร็วมากจนเกินกว่าจินตนาการของเราแล้วนะคะมันยังเป็นความเร็วสูงสุดเท่าที่เราเคยรู้จักกันในวิชาฟิสิกส์ด้วยและยังเป็นความเร็วสูงสุดที่สามารถเป็นไปได้ตามหลักการฟิสิกส์ด้วยนะคะ เรื่องนี้อาจจะขัดกับสามัญสำนึกของเราเพราะว่าปกติเราจะจินตนาการว่าถ้าวัตถุอย่างหนึ่งเดินทางด้วยความเร็วระดับหนึ่งหากมีมดเกาะอยู่บนวัตถุนั้นและมดตัวนั้นก็เดินไปในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุมดก็น่าที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าวัตถุที่มันเกาะอยู่ใช่ไหมคะ แต่กลับไม่มีอะไรเลยที่เคลื่อนที่ได้เร็วกว่าความเร็วแสงค่ะ จากความรู้ความเข้าใจในวิชาฟิสิกส์ที่มีอยู่ในปัจจุบันการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วแสงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงค่ะเพราะว่าความเร็วแสงคือความเร็วสูงสุดที่สามารถเป็นไปได้นั่นเองค่ะ ตัวเลขที่พี่เขียนไว้นะคะเป็นแค่ตัวเลขโดยประมาณเท่านั้นเองค่ะ จริงๆแล้วความเร็วแสงเท่ากับ สองจุดเก้าเก้า จุดทศนิยมอะไรอีกยาวเลยค่ะคูณสิบยกกำลังแปดเมตรต่อวินาที เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูที่สเปกตรัมของแสงที่ตาเรามองเห็นกันนะคะ น้องๆคงจะคุ้นเคยกับแถบสีที่เราเรียกว่าสีรุ้งค่ะ รุ้งเกิดเพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์เป็นแสงขาวมีการหักเหขณะเดินทางผ่านอนุภาคหยดน้ำเล็กๆน้องๆจะเห็นการหักเหนี้ได้ง่ายขึ้นถ้าหากว่าเรามองผ่านปริซึมนะคะ แสงสีขาวมีความยาวคลื่นแสงทุกคลื่นที่ตาของเรามองเห็นอยู่ในตัวค่ะแต่คลื่นแสงต่างๆที่เดินทางผ่านปริซึมจะเกิดการหักเหต่างกันคลื่นแสงที่มีความถี่สูงสุดก็คือคลื่นแสงสีม่วงกับสีน้ำเงินจะเกิดการหักเหมากที่สุดค่ะ ทิศทางการเคลื่อนที่ของมันหักเหมากกว่าคลื่นแสงที่ความถี่น้อยกว่าอย่างคลื่นแสงสีแดงและสีส้มนะคะ ตอนนี้มาดูความยาวคลื่นของแสงกันค่ะ แสงที่ตาเรามองเห็นมีความยาวคลื่นอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตรค่ะ ยิ่งแสงมีความถี่มากก็จะยิ่งมีพลังงานมากนะคะ ตามหลักกลศาสตร์ควอนตัม ถ้าความถี่สูง โฟตอนแต่ละตัวก็จะมีพลังงานสูงค่ะ มันจะสามารถปล่อยพลังงานจลน์ออกมาชนกับอิเล็กตรอนได้มาก พี่จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ความถี่ยิ่งสูง พลังงานก็ยิ่งสูงนะคะ พี่พูดถึงแสงที่ตาของเรามองเห็นมาหลายครั้งแล้ว น้องๆอาจจะสงสัยว่า นอกจากแสงที่ตามองเห็นแล้ว ยังมีอะไรอีก ที่จริงแสงเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ และก็ครอบคลุมสิ่งต่างๆมากมายกว่าที่มนุษย์เรามองเห็นได้นะคะ แสงที่ตาของเรามองเห็นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าเท่านั้นเองค่ะ แต่แสงจริงๆแล้วยังมีการแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยนะคะ รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า Electromagnetic Radiation ค่ะ แสงมีสมบัติเป็นทั้งคลื่นแล้วก็อนุภาค ไม่ใช่เฉพาะแสงที่ตาเรามองเห็นนะคะ การแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันค่ะ ตัวอย่างการแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ต่ำมากๆ หรือความยาวคลื่นสูงมากๆ ก็เช่นคลื่นวิทยุ อีกตัวอย่างก็คือไมโครเวฟค่ะ ซึ่งทำให้โมเลกุลน้ำในอาหารสั่นสะเทือนจนเกิดความร้อน หรือว่าอินฟราเรดซึ่งก็คือรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่ร่างกายของมนุษย์ปล่อยออกมา เราจึงใช้กล้องอินฟราเรดตรวจหาคนผ่านกำแพงได้ค่ะ แสงอุลตราไวโอเลตหรือแสง ยู วี จากดวงอาทิตย์ ซึ่งทำให้ผิวคล้ำไหม้ได้ รังสี X ซึ่งเป็นรังสีที่ช่วยให้เรามองผ่านทะลุเนื้อเยื่ออ่อนและสร้างภาพกระดูกที่อยู่ใต้ผิวหนังขึ้นมาได้ รังสีแกมมาซึ่งมีพลังงานสูงมาก เกิดจากควซาร์และปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์บางอย่าง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวอย่างของปรากฏการณ์เดียวกันค่ะ แต่มนุษย์จะรับรู้ปรากฏการณ์นี้ได้เฉพาะที่ความถี่บางระดับ และเราเรียกมันว่าแสงที่มองเห็นด้วยตาเปล่า น้องๆอาจจะเกิดคำถามว่า แล้วทำไมเรารับรู้ปรากฏการณ์นี้ได้เฉพาะที่ความถี่บางความถี่เท่านั้นล่ะ ทำไมมนุษย์จึงมองเห็นแสงด้วยตาเปล่าได้เฉพาะบางความถี่เท่านั้น ถ้าเดาอย่างมีหลักการก็น่าจะเป็นเพราะดวงอาทิตย์แผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าออกมามากที่ช่วงความถี่นี้ มนุษย์สังเกตสิ่งต่างๆโดยอาศัยการสะท้อนของพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า ดังนั้นความสามารถในการสังเกตสิ่งต่างๆในช่วงความถี่ที่มีการแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้ามากที่สุดจึงเป็นประโยชน์กับมนุษย์ของเรามากที่สุดค่ะแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าบนดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตอื่นอาจจะมีการมองเห็นช่วงความถี่ของแสงอัลตราไวโอเลตหรือว่าแสงอินฟราเรดได้มากที่สุดก็เป็นได้ค่ะ แม้แต่ในโลกของเราสัตว์บางสปีชีส์ก็มองเห็นแสงได้ดีที่ปลายข้างใดข้างหนึ่งของช่วงความถี่นี้แต่มนุษย์เรามองเห็นได้ดีมากในช่วงความถี่ที่ดวงอาทิตย์แผ่รังสีลงมาส่วนมากยังโลกของเราค่ะน้องๆคงเห็นภาพรวมของแสงชัดเจนขึ้นแล้วนะคะถ้าหากว่ารู้สึกแปลกๆที่ได้รู้ว่าแสงเป็นทั้งคลื่นและอนุภาคและยังถ่ายเทพลังงานโดยไม่ต้องผ่านตัวกลางแล้วล่ะก็แสดงว่าน้องๆเข้าถึงเรื่องนี้แบบนักฟิสิกส์เก่งๆแล้วล่ะค่ะ